คน
จัดการเลย
คนสวยเชิญด้านหน้าจ้ะ
ไปทำความรู้
อืมเห็นไหมล่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไปทำความรู้จักกับพี่เขา
เห็นไหมล่ะ
เออจำ
น่ารักอกจะตาย
คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเนี่ยเป็นสาวที่สวยที่สุดเลย ตั้งแต่ผมเจอเธอครั้งแรกตกหลุมรักเธอเขาแล้ว เธอน่ารักเหลือเกิน เฮ้ยเอาลูกไปนอนก่อนไป
ไม่
เหมือนมันยังไม่ตื่นอ่ะ
มันเป็นคนไม่ค่อยพูด
เอาเป็นคนไม่ค่อย
กูว่ากูบอกแล้วว่าให้ใส่ถ่านมา
เขาเป็นเด็กไม่ช่างพูดเขาเรียบร้อย
เออเด็กมันเด็ก
คนสวยครับคุณชื่ออะไรหรือครับ
บอกชื่อเลย
หนูเหรอ
เอาแล้วตื่นแล้วพ่อตื่นแล้วตื่นแล้วอีเวนตื่นแล้วหนูชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อเมติส
ฟองฟอดจะชื่อเล่นชื่อจริงชื่อเมตตีด
ชื่ออะไรนะ
หนูชื่อเมติส
อุ้ยคล้องกับพี่เลยอ่ะพี่ชื่ออันยาว
พอเลยจะมาทิ่มลูกเข้า
เด็กน่าจังไร
เนี่ย
ชื่อชื่อคล้องจองกันเออเรามาร้องเพลงคู่สักเพลงได้ไหมคนสวย
พี่
หืม
พี่นี่รูปร่างหล่อนะเนี่ย
อ้าวใครๆเขาก็บอกว่าพี่รูปร่างหล่อ
แต่เสียอย่างเดียว
เสียอะไรอะเธอ
หน้าพี่นี่ยาวเป็นสตีนเลย นี่ถ้านึก นี่ถ้าเปิดหน้าต่างมาหนูนึกว่าใครยกสตีนให้นะเนี่ย
อะไรนะไม่รู้ว่าอย่างไงมันกูไม่เข้าใจอ่ะมันว่ายังไงมันไม่บอยกูฟังไม่ค่อยชัดนะนะ
มันบอกหน้าผมเหมือนส้นยาวเป็นส้นตีนเลย
เออแล้วว่า
ถ้าเปิดหน้าต่างออกมาไม่รู้ว่าใครเอาส้นตีนมาให้อะไรสักอย่างเนี่ย
ใครถ้ายกแล้วอ่าเหมือนใครยกสตีน
อ๋ออำเภออย่างนี้
เออ
รูปร่างไม่
เราอย่างไม่
รูปร่างไม่เป็นมิตรกับส้นตีนแล้วยังพูดจาไม่ดี
เริ่มจะพูดไม่รู้เรื่อง
ร้องร้องเพลงคู่สักเพลงได้ไหมคนสวย
พี่
ว่าไงจ๊ะ
วันนี้ชีวิตหนูมันเศร้า เดี๋ยวหนูจะร้องเพลงเศร้าๆให้ฟัง
เอาได้เลยพี่ก็เศร้าอ่ะ
โอ้ชีวิตเศร้า
ร้องเพลงเศร้าร้องเพลงเศร้า
เออหน้าเศร้าหรอกมึงอะ
มันเป็น
ร้องเพลงอะไรร้องเพลงเศร้าเลยลูก
มันเป็นคนเก็บกดมันคงจะเศร้าอ่ะ
โดเรมอน มันมีเพื่อนชื่อโนบิตะ อีกคนชื่อชิซุกะ ซื้อนิโอแล้วก็ใจเอ็น
อะไร ร้องใหม่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
หมดแล้วเหรอเออเฮ้อใครจะไปรู้แล้ว
เอารับรางวัลก่อน
นานได้รางวัลซะด้วย
ละ
ขอบพระคุณนะครับผม รางวัลน้ำใจให้กับน้องไปโรงเรียน
ใช่
เฮ้ย
คนสวยเอาเปลี่ยนเพลงใหม่ไม่เอาเพลงนี้เอาเพลงอื่นดีกว่า
อ่ะเปลี่ยนก็ได้
เอาเพลงใหม่ๆอ่ะเพลงใหม่ๆอ่ะ
เออเออเออเอาเพลงใหม่ร้องเลยร้องเลย
กลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากน้อย ไอ้ลูกน้อยน้อยเอ๊ะเขาเรียกอะไรเว้ย ลูกมันแดงๆและกินอร่อยจังเลย อยากกินแต่นึกไม่ออกอกเอ่ยเอ๊ะ มันลูกอะไรเว้ยอ้อกระโปกกระโปก
โอ้ยควาย
โอ้
กูรู้จะร้องเพลงส้นตีนอะไร
ม มันนั่ง
หมดกัน
มันนั่งสงสัยอยู่ว่าอะไร ว่าลูกอะไร
มึงเป็นเด็ก
กูเลิกแล้ววันนี้
อะไร
โอ้
ไอ้วอนอะไร
มันสงมันสงสัย
เขา เขาไม่ร้องอย่างมึงไอ้ควาย เขาร้องว่ากลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากน้องไอ้ลูกน้อยๆเขาเรียกอะไรเวอร์ที่มันแดงๆเขากินอร่อยจังเลยอยากกินแต่นึกไม่ออกซ้ำเชยเขาเรียกอะไรเว้ยอ๋อลิ้นจีลิ้นจีอีควายร้องกระโปง นี่ทุกที่ไม่